เข้ามาเฮ็ดหยังนี่ เข้าไปห้องในบ้านผม ลูกเมียผมนอนอยู่ ผมก็ เนี่ย เข้าไปเฮ็ดหยัง เข้ามาเฮ็ดหยังนี่ เฮ้ยเฮ้ย เข้าไปห้องในบ้านผม ลูกเมียผมนอนอยู่ อุ้ยลูกเมียผมนอนอยู่เนี่ยเขา ผมก็ เนี่ย ลูกกับเมียผมนอนอยู่เขาไปห้องนอนลูกกับเมียผมมา
เป็นเมียผู้ได้เจ็บหลายแล้วประชาชน
เมียกับลูกผมก็นอนนี่
ตอนนั้นคือเมียกับลูกก็นอนอยู่นี่อยู่
ครับ
โอ้ แล้วมัน
เมียกับลูกผมก็ไม่นึกว่าผม
เออ
มันมันไม่ใช่ผมที่ผม ผมวิ่งมาบอกแม่แม่อย่าไปยุ่งกับมัน
ตอนนั้นลุงนิ่มมาพอดี
ครับเห็นหลังมันไวๆเข้ามาในบ้านพวกผมก็วิ่งเข้ามาแล้ว ผมบอกมันออกไปแล้วมันก็กลับเข้ามานะครับครับก็เครื่องไม่เป็นอะไรก็มันเป็นรอยพวกเสียมพวกอะไร
ตีรถพร้อมบ่
ไปขูดรถขูดหยังผมนะ
ขูดรถขึ้นหลายตอนนั้นเขาอยู่ในบ้านบ่
บ่ผมเขาเว้นครับผมเป็นรปภ
อ๋อเป็นรปภเนาะ
พอดีคนข้างบ้านเขาบ้านหลังสูงเขาเลี้ยวลงมาเห็น
ครับผม
เออเขาว่าเอ้าลุงนิ่ม พี่น้องเจ้าบ่ว่าซั่น
โอ้ก็เสียหายหลายเตือนแล้วนะรถกระบะขูดเป็นทางเงาเลย
ครับ รถของลูก
รถของลูก
รถจอดไว้ซื่อๆลูกผมไปเมืองนอกผมขี่รถบ่เป็นคันเขามีญาติพี่น้องก็อยากให้เขา
มามาเบิ่ง
รถสมหนังให้แล้วครับ
โอเคครับผม
เอาเสียวคดีดีขอกดีความผมบ่เอาหยังดอก
ครับผม
เอาแค่ว่าเขาเฮ็ดให้ผมคือเก่าก็
มี ไปทำไมลูกพี่ทำไมถึงไปทุบเขารถเขาเพราะอะไร บอกป๋าด้วย สาเหตุ โอเคได้เดี๋ยวจุดให้ ทำไมเราไปทุบรถเขา มันอยู่ในใจ มันอยู่ในใจ ทุกอย่างมันอยู่ในใจ
กินยา
อยู่บ้านอะไรนะอยู่บ้านอะไรนะอยู่ดงเย็น
เพราะว่า
ดงเย็นครับ
บ้านบ้าน
บ้านดุงครับ
อยู่บ้านอะไรของตำบลดงเย็น
บ้านตำบลดงเย็นอำเภอบ้านดุงครับ
นั่นแหละอยู่บ้านอะไรของตำบลดงเย็น
อยู่ธนุครับ
ฮะ
ไม่รู้เรื่องนะครับไปไป
เออไปไปค่ะนะ บ่ปกติ อืม